สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำหมกโครงไก่ใส่หัวปลีนะคะ พี่น้องเป็นเมนูที่สองมื้อคนสิได้กินนะคะ พี่น้องโครงไก่นี่สับไว้แต่เมื่อวานนะคะ เพราะว่าถ้าสับมื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้เลยค่ะ พี่น้องบ่ทันนะคะ เพราะว่าก็จะละเอียดนะคะ พี่น้องป้าสองโครงเลยค่ะ พี่น้องกว่าจะสับได้ปานนี้กำแขนขึ้นเป็นมัดๆเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่น้องก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกสดนะคะของยายใส่พริกชี้ฟ้าเฮ็ดสีลงไปน้ำค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเพิ่นก็บ่กินเผ็ดกินหยังนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือใบมะกรูดค่ะ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ก็จะมีตะไคร้ค่ะ พี่น้องตะไคร้อยู่นี่นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นหัวปีค่ะ พี่น้องเวลาเฮาสิ เผ็ดนะคะ พี่น้องกระซับแช่น้ำก่อนนะคะบางคนก็จะซับใส่เลยก็มีนะคะ พี่น้องแต่ว่าย่าบ่ชอบยางมันค่ะยางมันจะเฮ็ดให้หมกโครงไก่เฮาดำนะคะยาก็จะสับล้างน้ำออกน้ำหนึ่งแล้วค่อยเอามาใส่กับโครงไก่นะคะ วิธีนี้นะคะ พี่น้องเฮ็ดยากแห้งเป็นหมกหม้อ หมกหม้อค่ะ พี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็จะโขลกพริกแกงก่อนค่ะ นี่ค่ะตะไคร้ใส่จุกๆเน้นๆเลยค่ะ พี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นค่ะเฮาก็ตำพริกแกงม่วนนี่ค่ะ พี่น้องให้ละเอียดนะคะหรือผู้ใดมันแน่ก็เอาพ่อหยาบๆผู้ใดบ่อ่าน บ่ขยันตำนะคะ พี่น้องเพราะว่าก็มันแสลกนะคะ แต่ของย่างนี่ก็สิบ่ให้ละเอียดเป็นแบบว่า พริกแกงเผ็ดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะ พี่น้องก็ใส่มีหยาบๆหน่อยๆนึงเพราะว่าขี้คร้านตำ <laughs> แต่สับก็พอแห้งเลยค่ะ พี่น้องเมนูนี้ค่ะบ่ขยันอีหลีกินบ่ได้อีหลีเด้อค่ะ พี่น้องหลังจากสับโครงไก่แล้วก็ยังต้องเอามาตำต่อเลยค่ะก็จะได้กินนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ ที่นี่เดี๋ยวย่าขออนุญาตตำพริกให้ละเอียดก่อนค่ะ เอาละค่ะพอเริ่มละเอียดแล้วค่ะ พี่น้องย่าก็จะใส่โครงไก่ลงไปค่ะนะคะ โครงไก่ที่สับไว้แล้วค่ะ แล้วก็ย่าจะใส่ผงขมิ้นเนาะค่ะให้เวลาเฮาหมกแล้วมันจะเหลืองแน่หน่อยนึงค่ะ พี่น้องย่าชอบแบบนั้นค่ะ ถ้าเฮาบ่ใส่เลยค่ะ พี่น้องมันจะออกสีขาวๆย่าบ่ค่อยมักปานใดนะคะ ผงขมิ้นนี่ถ้าเป็นขมิ้นสดนะคะสิดีมากเลยนะคะพี่น้องมันสิหอมแต่มันเบิดเดี๋ยวก็เลยบ่ได้ซื้อมาค่ะ ก็เลยใช้ผงขมิ้นแทนค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะเฮาใส่หัวปีลงไป หัวปีย่าสับไว้ว่าหันนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หัวปีก็จะมีแบบดำๆบ้างเลยค่ะเพราะว่ามันเอาไว้ดนนะคะ หัวหนึ่งเอาไว้เก็บมาก่อนค่ะพี่น้องอีกหัวหนึ่งเพิ่งตัดมาค่ะนะคะ ใส่ลงไปเลยโอ้สื่อคกใหม่ถือใจเย้าแห้งค่ะพี่น้อง ดำๆนี่เยอะก็เอาด้วยค่ะ นี่ค่ะโคกตุ้ยเหมาะแห้งค่ะหมอเห็ดหมกโครงไก่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหลังจากนั้นก็ตำนะคะให้โครงไก่กับหัวปลีเข้ากันนะคะ แล้วช่วงที่ตำนี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็จะปรุงรสไปน้ำเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะข้าวบ่ต้องเฮ็ดเข้มหลายเพราะว่าในน้ำที่เฮาสปั่นใส่ลงในน้ำนะคะเราก็จะปรุงด้วยผงปรุงรสอีกแล้วก็ปรุง รสน้ำซุปอีกค่ะโอ้ยหอมปลาร้าหวนๆค่ะ ใส่ลงไป ผู้ใดบ่กินปลาร้าก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะพี่น้องเมนูนี้สูตรนี้บ่จำเป็นว่าต้องใส่ปลาร้าก็คือแบบว่าคนชอบค่ะก็ใส่ไปซื่อๆนี่ค่ะพี่น้อง ใครบ่กินปลาร้าก็ใส่แต่น้ำปลากับผงปรุงรสลงไปค่ะอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรส อันนี้กินกันทุกคนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ โขกไปเรื่อยๆค่ะตำจนเหนียวพุ่นละค่ะพี่น้อง จนเหนียวจนแบบว่า ยกสากบ่ขึ้นพุ่นละค่ะ ไม่ค่อยสิปั่นได้นะคะพี่น้องถ้าเฮาตำบ่เหนียวนะคะเวลาเฮาไปปั่นใส่หม้อนะคะมันจะแตกไม่เป็นก้อนนะคะมันก็จะกระจุยกระจายนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ห่อใส่ใบตองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะตำไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะพอตำเริ่มเหนียวแล้วค่ะพี่น้องเอาเส้นเยื่อหอบเลยค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ แล้วก็ ใบมะกรูดนิดหน่อยค่ะนะคะผสมกันไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ตำให้มันเข้ากันค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดบกพริกโดดก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง จังสี่ค่ะ เอาละค่ะ พอละค่ะพี่น้องที่นี่ป้าปวดแขนอย่างคักเลยค่ะก็จะได้กินเมนูนี้โอ้โหสุดยอดค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะเรายกไปเลยค่ะไปปั้นใส่หม้อที่เราต้มไว้ค่ะข้าวต้มน้ำไว้ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ไว้ค่ะพี่น้องนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราทำขั้นตอนสุดท้ายคือปั้นใส่หม้อค่ะ หลังจากข้าวต้มน้ำใส่ใบมะกรูดใส่ยังแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวทีนี้เราก็จะ หรี่ไฟลงนิดนึงค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ เพื่อให้น้ำนะคะน้ำหมกโครงไก่เขามีรสชาติถึงค่ะ แล้วที่นี้เยอะก็จะใส่ น้ำปลาร้าลงไปน้ำค่ะ จักหน่อยนึง น้ำกระบวยนึงค่ะ น้ำปลาร้า original ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ต้นตำรับ <laughs> ซื้อมากเลยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะนี่ค่ะของดีค่ะ อึ๊บ โคกกันนักแล้วนะคะพี่น้องเปิดไฟกลางๆค่ะ เดี๋ยวจะปั้นลงไปด้วยค่ะพี่น้องจะเสียบด้วยบักพริกนะคะขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้องอย่าสบายจังสันสีขออนุญาตใช้มือด้วยค่ะ ใช้มืออย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่น้องสบายเย้าสกปรกอีก เอาประมาณนี้ค่ะพริกขี้หนูเสียบลงไปค่ะเพราะว่าเป็นคนกินเผ็ดนะคะ อ่ะใส่ลงไปสิค่ะ เพราะว่าเมื่อเย่ากับฟองละค่ะแล้วที่สำคัญคือเราก็จะเอาไปต้มอีกค่ะนี่ค่ะพริกขี้หนูสอนลงไปค่ะ อย่างสี่ค่ะปั่นลงไปเรื่อยๆค่ะ ห้องก็จะไปต้มให้สุกอยู่นะคะพี่น้องขาสโลกอีกอยู่ค่ะ นะคะเสียบลงไป พยายามตักให้ให้เฮาเห็ดขายกับตักให้มันพอกันค่ะปั่นหน่อยปั่นใหญ่มันก็สิ พิงกันอีกนะคะพี่น้องนี่ค่ะพริกขี้หนูเสียบลงไปอันนี้ยักเป็นคนกินเผ็ดนะคะยักก็เลยเสียบลงไป นะคะเดี๋ยวจะปั่นให้เบิ่งอีกก่อนหนึ่ง นะคะ หอมหวนๆเลยค่ะพี่น้องนี่สีเลยค่ะ พริกขี้หนูเสียบลงไปเพราะว่าเย้ากินเผ็ด เอาละค่ะในย่าสปั่นไปเรื่อยๆจนแล้วแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากนั้นค่ะก็เปิดไฟกลางๆค่ะพี่น้องต้มไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าหมกโครงไก่เฮาสิสุกนะคะซึ่งย่าบ่สามารถบอกเวลาได้ว่าจากนาทีจากชั่วโมงนะคะพี่น้องแล้วแต่เตาเฮานะคะของเยานี่จะเอาสักเกือบชั่วโมงอ่ะพี่น้องเพราะมันเป็นโครงไก่นะคะเอาให้มันสุกๆแน่นะคะพี่น้องนะ คอยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงหลังจากสุกแล้วนะคะช่วงที่เฮาต้มนะคะจนสุกแน่ใจว่าสุกดีแล้วค่ะพี่น้องชิมน้ำมึงเด้อค่ะน้ำมันเฮาสามารถปรุงได้เพราะว่าเวลาเฮากินนี่เฮาก็จะสดทั้งน้ำแล้วกินทั้งโตโครงไก่นะคะพี่น้องที่เฮาปั่นนะคะลองชิมน้ำเบิ่งถ้าจืดจางจังใดก็ปรุงได้ตามใจปากเฮาค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเย้าหมกสุกแล้วเรียบร้อยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าหมกหม้อโครงไก่ใส่หัวปลีได้ค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดสุกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะสตักใส่ถ้วยใส่ซ้ำเสิร์ฟให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องหมกหม้อโครงไก่ใส่หัวปลีค่ะพี่น้องนี่ค่ะเห็ดออกมากำลังหอนๆหอมหอมค่ะพี่น้องหอมแบบ หอมใบแมงลักหรือผักอีตูบ้านเฮานะคะพี่น้องควนหวนๆเลยนะคะอันนี้เย่าตักมาให้เบิ่งเบิดเลยค่ะพี่น้องตอนแรกว่าจะเอาใส่ชามค่ะมันไม่หมดค่ะพี่น้องเป็นหยังคือต้องเอามาหมดค่ะถ้าบ่หมดมันเบิ่งคือเอาเนาะเบิ่งคือบ่เป็นตะกินเนาะค่ะเพราะอย่าเป็นคนที่กินจุกินหลายจังซี่ล่ะเห็นแล้วอุ่นใจค่ะพี่น้องนะคะนี่แหละค่ะเป็นวิธีทำที่แบบว่าค่อนข้างสิยุ่งยากแน่แต่ว่าซับว่าตำนะคะแต่เฮ็ดออกมาคุ้มค่าค่ะพี่น้องจะมีความแซ่บความกรอบนะคะความความกรอบมันได้กระดูกกรุบๆนะคะพี่น้องโครงไก่นะคะมันจะมีกระดูกอ่อนกรุบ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 นะคะพี่น้องแซ่บค่ะกับหัวปลีเข้ากันมากๆเลยนะคะพี่น้อง ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆแจ่วจุเข้าไปอีกค่ะ ที่เห็นดำๆนี่บ่แม่นหยังนะคะหัวปลีมันจะมีหัวเก่าหัวใหม่นะคะ พี่น้องเอาไว้โดนกระสิดำแบบนี้แต่กินได้ค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องนะคะโดนๆจะเฮ็ดเทื่อนึงเด้อค่ะ พี่น้องเพราะว่ามันเมื่อยนะคะเฮ็ดผู้เดียวทั้งสับทั้งตำค่ะ พี่น้องก็เลยโดนๆกินเทื่อนึงค่ะ แต่ว่าแซ่บนะคะ พี่น้องมาค่ะ มาตักเอาคนละหมกสองหมกค่ะ พี่น้องหมกโครงไก่ใส่หัวปลีค่ะหมกหม้อจ้า